สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ กองปราบรวบนางสาวแอมพร้อมของกลางขวดสารพิษสอดคล้องกับผลการผ่าพิสูจน์ของผู้ตายที่พบสารนี้อยู่ในร่างกายคุมตัวสอบเข้มโยงคดีตายปริศนาแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนคุมตัวสอบสวนกองปราบปราม ด้านรองโจ๊กเผยผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธยังไม่พบอาการทางจิตสืบพบความเชื่อมโยงเก้าศพตายปริศนาบาดเจ็บหนึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญไขคดีคาดแรงจูงใจก่อเหตุคือล้างหนี้และประสงค์ทรัพย์
สิ่งที่สามารถเชื่อมโยงได้ก็คือการ ศพที่มีการผ่าชันสูตรพลิกศพนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีพยานหลักฐานจากแพทย์ยืนยันนะก็น่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมได้แล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหาได้
อย่างนี้ในส่วนของศพที่ไม่ได้ผ่าชันสูตรจะเป็นอุปสรรคในการเชื่อมโยงกล่าวหาผู้กระทำ
ก็นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเราต้องเอาพฤติการ แวดล้อมมาเพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤติการเหมือนกันหมดนะกินข้าวแล้วก็ตาย กินข้าวแล้วก็ตาย กินน้ำแล้วก็ตาย นะก็อยู่อย่างนี้หมดก็เป็นการฆ่าเพื่อก็เป็นการประสงค์หนึ่งประสงค์ที่จะเคลียร์หนี้สิน นะครับก็ไม่ต้องใช้หนี้นะครับสองประสงค์จะเอาประสงค์ที่จะจะเอาทรัพย์นะครับนะก็มีสองประเด็น
ด้านทนายโร่แจงนางสาวแอมไม่ได้วางยาฆ่าเพื่อนยืนยันเดินลงไปช่วยก้อยวูบที่ท่าน้ำแต่ตั้งครรภ์เลยเดินไม่สะดวกหลังข่าวดังแอมเครียดความดันขึ้นส่วนสามีที่เป็นนายตำรวจก็หย่ากันมาสองปีแล้วก่อนคบหากับแด้ชาวอุดรและนายสุทธิศักดิ์ที่เสียชีวิตทั้งคู่เตรียมหาหลักฐานสู้คดี ผู้การราชบุรีสั่งย้ายรองผู้กำกับราชบุรีสามีแอมไปช่วยราชการสภ.สวนผึ้งหลังภรรยาถูกกองปราบจับกุมแจ้งคดีล่าช้าเพราะรอผลตรวจจากแพทย์ ด้านครอบครัวกนิกาหนึ่งในเหยื่อร้องตำรวจชี้วันเกิดเหตุรู้แค่วูบแล้วเสียชีวิตที่ปั๊มมือถือและทองคำหายสุดคาใจแอมอยู่ในจุดเกิดเหตุแต่ไม่ยอมช่วยช่วงงานศพก็ไม่เคยมาร่วมงาน
จะไปกับคุณแอมก็ปกติดีเลยค่ะเพราะว่าเราก็เพิ่งไปเที่ยวด้วยกันทุกอย่างก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยก็คือทำไมต้องเป็นลมแล้ววูบดับไปและทรัพย์สินก็หายด้วยมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องน่าจะเป็นเงินแล้วก็ทองตอนงานวันศพมีโทรหาติดต่อเขาไปหลายสายนะคะแต่ว่าเขาก็เหมือนเงียบหายไปไม่ได้รับไม่เคยมาลดน้ำศพไม่เคยมางานศพ
ตอนนั้น ยังไม่ได้เอะใจสงสัยอะไรใบที่มรณะเนี่ยเขาออกมาว่ามีเลือดออกในสมอง
ใช่
จริงๆเนี่ยที่แม่เขาเสียชีวิตไปครับมันคือการช็อกก็เป็นลม
ใช่
วูบเหมือนเคสต่าง
ไม่ได้สงสัยในตัวของผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเราอะมาจับพิรุธได้ตอนที่แบบทำไมเขาถึงไม่มางานศพแม่เลย
ๆแปลกดีครับตอนนั้นคือจะมาไหว้สักครั้งหนึ่งจุดธูปสักดอกนึงก็ไม่เคย
ใช่ไม่เคยค่ะ
ก็อยากให้ความจริงกระจ่างนะครับขอความเป็นธรรม
ชูวิทย์ลากกระเป๋าเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติร้องผบตรสอบสองตำรวจท่องเที่ยวยกกระเป๋าเดินทางให้ทนายตั้มและลูกความที่สุวรรณภูมิลั่นไม่อยากให้มีบริการเฉพาะ วี วี ไอ พี เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำกับประชาชน
ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีตำรวจท่องเที่ยวเข็นกระเป๋าให้คนแก่คนพิการคนท้อง ผมยกย่อง แต่การที่ไปเข็นกระเป๋าให้กับทนายเด็กๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องทำผมในฐานะผู้เสียภาษี ผมก็อยากจะทราบเพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคมถ้าไม่มีตำรวจระดับใหญ่มาสั่งเนี่ย ทำได้หรือเปล่าจะมีตำรวจมากุลีกูจอ เอารถกระเป๋า เข็นไปเข้าช่อง วี ไอ พี ให้อันนี้เนี่ยนะผมบอกคุณนะนี่นี่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมตรงที่ว่า ใครใครก็จะปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้
ในเรื่องสนิทก็ยอมรับว่า
ขณะที่บิ๊กโจ๊กปัดสั่งตำรวจดูแลหิ้วกระเป๋าทนายตั้มจี้ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวต้องตรวจสอบให้ได้ว่าใครสั่งเพราะทำภาพลักษณ์เสียหายย้ำสนิททนายตั้มจริงแต่ถ้าเกิดทำผิดก็ต้องจับไม่โกรธชูวิทย์โพสต์พาดพิงเพราะไม่ใช่เรื่องจริงมองเป็นเรื่องธรรมดาสองคนทะเลาะกันสะเก็ดมาถูกตนบ้างก็ไม่เป็นไร
เป็นเรื่องคนสองคนเขาทะเลาะกันผมก็ไม่เข้าไปยุ่งก็ต้องยอมรับนะรู้จักก็ต้องรู้จักผมเนี่ยเป็นคนที่รู้จักคนเยอะเพราะเราเป็นคนของประชาชนอย่างทนายตั้มเนี่ยเขาชอบโพสต์อันนี้เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าของเขาคือการเป็นทนายเพื่อประชาชนมันต้องทำเพื่อประชาชนแต่ไม่ใช่ไปทำตัวเป็นเซเลบถ่ายรูปผมแล้วเอาไปโพสต์ต่างๆแล้วพี่ชูวิทย์เอาไปโพสต์ซ้ำก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะภาพที่นั่งห้องประชุมก็เป็นการประชุมไม่ได้เกี่ยวเรื่องธุรกิจหลายคนที่มาหาผมผมก็ให้ถ่ายรูปหมดแหละใครจะไปโพสต์แค่นั้นเองทนายตั้มเขาชอบไปโพสต์ชอบไปอวดมันตักเตือนไม่ทันแล้วเพราะมันมันมันไปไกลแล้วเป็นเครื่องสอนก็ว่าทำอย่างเงี้ยต่อไปผู้ใหญ่ที่ไหนเขาจะไปกล้าพูดคุยแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่โกรธคือมันเป็นเรื่องจริงอ่ะเขามาพบจริงมาคุยจริงผมไม่ได้ทำธุรกิจเราทำอาชีพตำรวจ
รองโฆษกทบขอเวลาสอบนายพลเซ็กซาดิสเพราะเพิ่งตั้งกรรมการตรวจสอบได้แค่วันเดียวปัดตอบเอี่ยวยาเสพติดต้องออกราชการหรือไม่ย้ำเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวองค์กร
เดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการทำงานก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเพิ่งแจ้ง ว่ามีการตั้งคณะกรรมการค่ะเดี๋ยว
มันมีการมองว่าถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อมันมียาเสพติดเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะต้องให้ออกหรือว่าให้พักราชการหรืออะไรยังไงก่อนตรงนั้น
อันนั้นเดี๋ยวต้องไปดูในข้างหน้าค่ะเพราะว่าในสิ่งที่กองทัพบกดำเนินการขณะนี้ก็คือการตั้งคณะกรรมการสอบสวน เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเท่านั้นเองค่ะ
การตั้งคณะกรรมการสอบสวนนี้ใช้เวลากรอบเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เพิ่งตั้งเมื่อวานค่ะ
ต้องต้องใช้เวลาระยะเท่าไหร่
ก็เพิ่งตั้งเมื่อวานค่ะเดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการไปรวบรวมรายละเอียดก่อนค่ะก็เหมือนกับเคสทั่วๆไปนะคะที่เรามีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็มี มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆนะคะอันนี้ก็เรียนว่าเป็นไปตามข้อมูลที่ทาง พี่ได้ชี้แจงกับสาธารณะไปเมื่อวาน
ด้านผบตรสั่งผู้การสงขลาเร่งทำคดีนายพลสอบสวนให้กระจ่างเป็นธรรมกับทุกฝ่ายยันคดีไม่ล่าช้าเชื่อจะมีความชัดเจนมากขึ้นดราม่าแบบไม่พักแบบเรียนภาษาพาทีป ห้า ชาวเน็ตวิจารณ์นำข้าวสวยที่กินไม่หมดมาตากแดดนำไปหุงใหม่แบบรีไซเคิลบางคนแซวเอาไปทำข้าวแตนข้าวตังอร่อยกว่านักโภชนาการชี้ข้าวนี้กินได้เชื้อโรคถูกฆ่าแล้วจากการนำไปหุงแค่วิตามินบางตัวจะหายไปแต่งงว่ายุคนี้คงไม่มีใครอดอยากถึงกับต้องตากข้าวเพื่อไปหุงกินใหม่แนะกระทรวงควรออกแบบเรียนสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันดีกว่า ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับการประชุมครม.เมื่อวานนี้มีมติเห็นชอบเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเรื่องค่าไฟนะครับสำหรับมาตรการที่ครม.เห็นชอบแบ่งเป็นสองส่วนครับคือช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่อเนื่องอีกสี่เดือนและประชาชนที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยลดให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในหน้าร้อนหนึ่งเดือนนะครับก็คือเดือนพฤษภาคมรวมใช้งบประมาณกว่าหมื่นล้านนะครับซึ่งเนื่องจากรัฐบาลเป็นรักษาการทำให้ต้องเสนอต่อกกต.พิจารณาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับแถลงภายหลังการประชุมครม.บอกว่าสถานการณ์ค่าพลังงานยังไม่แน่นอนต้องดูว่าจะทำอย่างไรได้บ้างและก็บอกว่างบประมาณมีจำกัดครับยืนยันว่ารัฐบาลให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนนายกยังได้กล่าวด้วยนะครับว่าที่มีการบอกกันว่าผลิตไฟฟ้าสำรองเกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเลขนั้นขอให้เข้าใจอย่าไปหาเสียงทำให้เกิดความตื่นตระหนกนะครับและก่อนจบการแถลงนายกก็บอกว่าวันนี้พูดในนามรัฐบาลและขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลรองนายกบรรดารัฐมนตรีที่เข้าประชุมส่วนบางส่วนนะฮะที่มีภารกิจจำเป็นและลาประชุมนายกบอกว่าทุกคนต้องได้รับบันทึกการประชุมเพราะถือเป็นมติครม.ครับ
ของเดิมเป็นใช้จ่ายไปแล้วแสนกว่าล้าน ลดภาษีบ้างอะไรบ้างหมดไปแสนกว่าแล้ว วันนี้ก็ใช้มาอีกสามพันห้ามั้ง แล้วถ้าใช้ ทั้งหมดต่อไปอีกก็ทั้งหมดจะใช้ประมาณสักหมื่นกว่าล้านสถานการณ์ค่าพลังงานเนี่ยมันยังไม่แน่นอนแหละมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะมาตลอดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่ว่า เราจะทำยังไงก็แก้ปัญหาไปตอนนี้ปัญหาของเราก็คืองบประมาณมันก็จำกัดพอสมควรเหมือนกันโอเคมีอะไรอื่นไหม พลังงานพอแล้วล่ะผมว่าปวดหัวแล้ว นะวันนี้ผมก็พูดในนามของของรัฐบาลก็ขอบคุณ พรรคร่วมรัฐบาลบรรดารองนายกกับรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็เข้ามาประชุมเว้นแต่บางคนก็จำเป็นต้องมีการลาก็เป็นเรื่องปกติทุกคนต้องได้รับบันทึกการประชุมทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่เพราะถือว่าเป็นมติของครม.ในการที่จะขับเคลื่อนด้วยกันนะจ๊ะนะขอบคุณครับ
คือนายกก็ย้ำตลอดนะครับว่ามาตรการนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองครับเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนยืนยันว่าไม่นำเรื่องนี้มาเป็นประโยชน์กับตัวเองแน่นอนครับ
ค่ะ ในขณะที่พรรคไทยสร้างไทยค่ะเมื่อวานนี้มีการยื่นฟ้องเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่มีส่วนทำให้ค่าไฟฟ้าแพงต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพราะเข้าข่ายเอื้อประโยชน์ให้เอกชนค่ะโดยคุณปริเยศ อังกูลกิติผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารและประชาสัมพันธ์พรรคไทยสร้างไทยพร้อมกับทีมกฎหมายก็เดินทางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐฐานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริตและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนเนื่องจากพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีการประมูลโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ให้เอกชนรายใหญ่จำนวนหนึ่งได้รับสิทธิสัมปทานโดยมีการทำสัญญาเอื้อให้กับเอกชนคู่สัญญาให้ได้รับประโยชน์จากค่า เอฟ ที แล้วก็ผลักภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนำมาสู่ปัญหาค่าไฟฟ้าแพงในปัจจุบันนะคะ เช่นเดียวกันกับพรรคพลังประชารัฐค่ะเมื่อวานนี้คุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลที่ปรึกษากรรมการนโยบายพรรคก็แถลงตั้งข้อสังเกตนะคะว่ารัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์มีการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนหรือไม่เพราะไม่มีการส่งเสริมโซลาร์เซลล์ตามบ้านเรือนอย่างจริงจังแต่ว่ากลับเปิดประมูลซื้อไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จากเอกชนรายใหญ่ค่ะ
การส่งเสริมการติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านนั้นเนี่ย ไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างแท้จริง รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ยังเปิดประมูลการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจากโซลาร์เซลล์แต่ไม่ใช่การผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จากครัวเรือนจากชุมชน แต่เป็นการผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์โดยมีการประมูลให้เอกชนรายใหญ่ครับ มีคนตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นการทิ้งทวน เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่กลุ่มทุนหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ที่ผมตั้งเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคืออยากจะเรียกร้องครับให้ทั้งท่านพลเอกประยุทธ์นะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีรักษาการจะต้องมีคำตอบให้แก่ประชาชนครับ
ส่วนทางด้านคุณชูวิทย์ครับเมื่อวานนี้ออกมาแฉบอกว่ามี ยี่สิบ จังหวัดที่มีการซื้อเสียงในตอนนี้นะครับก็บอกว่าการเลือกตั้งสสที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการใช้อสมเดินจดรายชื่อเก็บบัตรประชาชนของคนไว้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยค่อยคืนวันเลือกตั้งครับโดยนายชูวิทย์เนี่ยเปิดเผยบอกว่า ยี่สิบ จังหวัดที่ระบุว่ามีการซื้อเสียงบอกว่าพื้นที่มากที่สุดคือภาคอีสานตอนล่างก็อย่างเช่นอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นอกจากนี้ภาคกลางครับก็อย่างเช่นอยุธยานนทบุรีไปจนถึงภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันที่จังหวัดภูเก็ตทำสถิติจ่ายสูงถึง สามพัน บาทคุณชูวิทย์บอกว่าตนนั้นมีหลักฐานอีกเยอะครับแต่คลิปที่จะนำมาเผยแพร่ต้องดูให้ดีเพราะจะหาว่าตัวเองจัดฉากหรือว่ากลั่นแกล้งมีการจ่ายเงินซื้อเสียงทุกพรรคการเมืองแล้วแต่ว่าจ่ายมากหรือว่าจ่ายน้อยซึ่งตนจะทำหนังสือถึงกกต.เพื่อให้ตรวจสอบโดยหลักฐานที่ตนนำมามอบให้กกต.ต้องชัดเจน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครบองค์ประกอบความผิดครับตอนนี้มีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เลวทรามและมีการซื้อเสียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการใช้อสมเดินจดรายชื่อที่อำนาจเจริญถึงขนาดเก็บบัตรประชาชนไว้รอวันเลือกตั้งแล้วจ่ายเงินจริงๆกกตเนี่ยต้องทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนต้องลงพื้นที่ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่รู้อีกนะว่าเขตไหนจ่ายจ่ายกันยังไงก็ตายแล้วประเทศไทยเนี่ยราคามันถูกแสนถูกราคาแค่พันเดียวเนี่ยมันซื้อประเทศไทยได้เสียแล้ว ช่วยไม่ได้ประเทศไทยไม่ใช่ของผมคนเดียวผมก็เตือนกกตชุดนี้ให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อเสียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ปฏิเสธบอกว่าตนไม่เกี่ยวข้องครับกับกรณีที่คุณชูวิทย์แฉบอกว่ามีอสมเกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็บอกว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ทำหน้าที่หัวหน้าพรรคพร้อมกับสมาชิกพรรคเพื่อหาเสียงครับอยู่ในช่วงลาราชการไม่ใช่รัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ได้มีอำนาจสั่งอสมแต่อย่างใดครับพอนักข่าวถามเรื่องนี้คุณอนุทินหัวเราะดังเลยครับ
<laughs> กังวลอีกแล้ว วันนี้กังวลไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับอีกสองอาทิตย์เลือกตั้งแล้วนะครับมัวแต่ไปกังวลเดี๋ยวลูกทีม ขวัญกระเจิงหมดนะครับไม่กังวลแล้วล่ะครับมาถึงจุดนี้นะทุกอย่างมันบริหารจัดการด้วยความพร้อมหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงใครแล้ว เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ทนอีกสองอาทิตย์กว่าเดี๋ยวก็รู้หมู่รู้จ่า
และในส่วนของอสมล่ะคะที่เขาบอกว่าเป็นคนรวบรวมรายชื่อ
แล้วมันเกี่ยวอะไรผมอะ ผมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไม่มีความสามารถในการบังคับบัญชาอสมได้ครับผมเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นเองแล้วก็ทุกวันนี้ก็ลาราชการเป็นส่วนใหญ่เพราะต้องไปทำหน้าที่หัวหน้าพรรคในการ ช่วยลูกพรรคเขาหาเสียงทั่วประเทศเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยศาลฎีกานะคะศาลฎีกานักการเมืองพิพากษาจำคุกหกปีอดีตสสพรรคเพื่อไทยในคดีเรียกรับเงินอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลระหว่างการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปีหกสี่ด้วยนะคะก็คือนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ค่ะเป็นอดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยนะคะโดยคดีนี้นายอนุรักษ์เนี่ยถูกกล่าวหาเมื่อครั้งเป็นสสพรรคเพื่อไทยระหว่างการทำหน้าที่เป็นรองประธานอนุกรรมาธิการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกสี่โดยที่ถูกนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกล่าวหาว่าโทรศัพท์มาเรียกรับเงินห้าล้านบาทแล้วก็เข้ามาขอเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อที่จะแลกกับการพิจารณางบประมาณค่ะก็เลยทำให้นายศักดาออกมาเปิดโปงแล้วก็ร้องเรียนเรื่องนี้ต่อปปช.
นำมาสู่การลงโทษทางจริยธรรมให้นายอนุรักษ์พ้นจากความเป็นสสไปตั้งแต่ปี หกห้า แล้วก็ตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นเวลา สิบ ปีนะคะ ส่วนคดีอาญาเมื่อวานนี้ก็คือศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายอนุรักษ์ หก ปี ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แต่ว่าศาลได้อนุญาตประกันตัวนายอนุรักษ์ด้วยวงเงิน หนึ่งล้านบาท เพื่อที่จะต่อสู้ในชั้นการอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาต่อไป เดี๋ยวรอติดตามนะคะ